วันนี้พามา Supermarkt นะจ๊ะ มาตลาด มา Supermarkt มาดูผักจ้ะ เขาเจ้าก็มีขิงขาย คือบ้านเฮา เกาลัด ดอกม่วง ม่วงนั่นละ 1 ยูโร 11 เซนต์นะคะ อันนี้กะหล่ำแดง กะหล่ำหัวเขียวบ้าน คือคล้ายๆ บ้านเฮานะคะ มาเบิ่งบักนัดจ้ะ บักนัด 2 ยูโร 49 เซนต์ 2 ยูโร 49 แตงโม แตงโม 3 ยูโร 99 แคนตาลูป 2 ยูโร 49 มันบักอึ อึตลกค่ะ บรรยากาศใน Supermarkt นะจ๊ะ เอามาฝาก มันโดนมาซื้อของเทื่อหนึ่งจ้ะ ปกติสิบ่มาเนาะ ปกติพ่อใหญ่มานะคะ วันนี้มาธุระก็เลย แวะมาตลาด มาซื้อของ อันนี้คือบรรยากาศนะจ๊ะ เอามาฝากกันนะคะ เบิ่งอันผักพร้าวบ้านเฮา หน่วยละ 1 ยูโร 99 อันนี้พระเอกเนาะค่ะ พระเอกย่างซื้อของ โอเค อันนี้องุ่นจ้ะนี่ องุ่น กีวีก็ว่าไปนะคะ เยอะแยะตาแปะนะจ๊ะ เงินซื้อได้หมด แต่ไม่ทุกอย่างนะคะ หมายความว่าจั่งใดวะ ซื้อได้หมดแต่ไม่ทุกอย่าง โอเค อันนี้ส้มซูกินี่ พริกจ้ะ โอ้ย เอาพริกจักอันกันค่ะ พริก อันนี้บักพริก 75 กรัม 1 ยูโร 99 เอาจักสองอันนั่นค่ะ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาสองอันแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้บักถั่ว บักหัวไชเท้ายักษ์ หัวไชเท้ายักษ์ เบ้อเร่อเลยค่ะ โอเคจ้า เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ นานๆ ออกบ้านทีนึง มาซื้อของ ปกติพ่อใหญ่มาคนเดียว ขี้คร้านนะคะ บรรยากาศ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ